ไก่ไม่ได้ไปซื้อมา
ตับ
อ้าวนะครับนี่คือการ
ดีด
ดีดบัวลอย ต้มบัวลอยแล้วก็ดีดมันลงปืดปืดแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุก
ต้องดีดปืดๆด้วยเหรอ
แล้วเราก็ต้องร้องเพลงหนึ่งสองสามบัวลอยจะเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโปรดคิดคำหนึ่งบัวลอยจบ
กลัวเหลือเกิน
พอแล้วพอแล้วตะป๊อป บัวลอยช็อตสองครับ
ไม่มีรอยครับ
น้องข้าว พี่ปิ๊กกี้
รวมกันเป็นก้อน
ช็อตสองเริ่มหมดแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลง
เราไม่เป็นครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา
ทำไมทำไมมันเอื่อยแล้วล่ะ
ก็มันเหนื่อยนะ
หลังจากเมื่อกี้เฮฮามากครับตอนนี้ชักเริ่มเซ็งครับเพราะว่ามันต้องปั้น ปั้นแป้งให้มันติดกัน
อยู่ที่ไหน
สนุกสนานเหลือเกิน
เสื้อหน้าไม่เอาแล้วค่ะบัวลอย
เสื้อหน้าไม่เอาเลยแป้งมันติดกันครับ
เสื้อหน้าแบบว่า ใครเป็นคนออกความเห็นเนี่ยดูที่ทำเพื่อพี่ออสนะคะเนี่ย
ถ้าแบบปั้นแล้วต้มเลยมันจะมันจะเละเหรอฮะต้ม
ไม่เละแต่กลัวมันจะมันจะมันจะเสีย
เออต้มเลยแล้วเข้าเข้าตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเละ
อ่ะพอแล้วเนาะวิดีโอตอนนี้
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
คิดถึงนะออสออส
จ้า สวัสดีครับบัวลอยตอนที่สามครับบัวลอยตอนสามครับเรามาแล้วครับ
เออเรากำลังเรียนกันกระบวนการเคมีปฏิกิริยาเคมีของ
ปฏิกิริยาเคมีของบัวลอยตอนสามนะครับมีใครอยู่บ้าง
เหตุใดแป้งแต่ละชนิดจึงสุกไม่พร้อมกัน
พร้อมกัน ต้มใหม่เลย
ทำไมนะ
ทำไมมันถึงสุกไม่พร้อมกันครับเพราะว่า
ครับอาจารย์อุ๋มครับ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ
มาดูก่อนมาดูก่อนนี่
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวอื่น
ปั้นก็ไม่เท่ากันมันจะสุกพร้อมกัน
คุณปิ๊กทำไมคุณปิ๊กปั้นไม่เท่ากันครับ
ไอ้ข้าวไอ้ข้าว
ไปไหนแล้ว
แล้วยังไงต่อครับอาจารย์อุ๋มครับ
ต่ออาจารย์อุ๋มอย่ามั่ว
แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมคะ
คิดก่อน
ขอบคุณเหลือเกิน
โมเลกุลที่มันแตกต่างกัน
อ๋ออย่างนั้นหรือ
โมเลกุล
เห็นด้วยไหมครับเภสัชกร ผ่านสัตวแพทย์เห็นด้วยไหมครับ
ผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีมันเชื้อแบคทีเรียบางอย่างอยู่ในนั้นซึ่งอาจจะเป็นคนละสปีชีส์กับแป้งอื่นๆก็เลยทำให้
แป้งข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้ายังไงก็อร่อยค่ะ
เพราะว่าใครทำ
อันนี้คือความเห็นจากคุณหมอนะครับ คุณจอยว่าไงคะ
จอยคิดว่านะคะขวัญอุสามณีเนี่ยนะคะ
ไม่เอาคุณลาละ
ทำไม
เดี๋ยวต้องเป็นต้องเป็น
แต่ป๊อปว่าไง แต่ป๊อปไม่เอา
ทำไม
ว่าแบบขวัญอุสามณีตอนนี้เนี่ยเขาก็แบบว่ากลับมาได้ไหมจากการที่เขาเล่นละครเรื่องใหม่เนี่ยอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ
พี่ขอ turn off ก่อนนะครับ